สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างกับการเล่นหนังครั้งแรกครับผม
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆครับผมก็ปกติก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายละครแล้วก็อันนี้เป็นหนังเรื่องแรกของผมครับรู้สึกตื่นเต้นมาก
อืม character มันแบบห่างไกลจากตัวเรา
ๆก็ เอาจริงแอบ
เท่าที่เราได้รับ
แอบคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบ character จะเป็น คนที่แบบห้าวๆไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ ตัวจริงอะแอบกลัวอยู่นิดนึง
เป็นไงคุณพบผี
ใช่แต่มันแบบแต่มันก็มีนิดนึงครับผมไม่ได้แบบกลัวขนาดนั้นครับผม
แบบเราเคยมีประสบการณ์การเจอผีปะหรือว่าแบบ ยังไงบ้าง
การเจอเหรอก็แบบ อาจจะมีบ้างแต่แบบไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเฉยๆแค่ครั้งเดียวเองแล้วก็นอกนั้นก็ไม่เจอ
ประมาณประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ประมาณว่าเห็นไปในงานสีดำอะไรเงี้ยครับแล้วก็เจออะไรบางอย่างนี่แหละในห้องน้ำซึ่งเราแบบเดินผ่านไปแล้วเราเจอใช่ป่ะแล้วเราเดินกลับผ่านมาอีกทีอะเราไม่เจอสิ่งนั้นแล้วทั้งที่แบบมันอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อ
เลยคิดว่าตอนนั้นก็น่าจะเด็กครับผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
เราเป็นฮีโร่คุณคุณ
ก็ถ้าสมมติว่าไปเจออะไรมาหรือว่าแบบไปดูเรื่องอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วมันน่ากลัวเราจะกลัวแต่ถ้าวันไหนเราไม่ได้ดูหรือว่าไม่ได้ไปเสพหนังผีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องผีเราก็จะไม่กลัว
เอาแล้วอย่างนี้เข้ากองถ่ายจะกลัวไหม
ก็ต้องดูก่อนว่าสถานที่เป็นไงครับผม
มันน่าจะแบบเป็น scene night เยอะกว่า
ต้องรอดูก่อน
scene day นะ
อ๋อใช่ครับผม ก็มีมีหลายโลมีหลายโลที่แบบอ่านจากบท
เพราะใน แต่ในเรื่องเราจะรับบทเป็นคนที่แบบไม่กลัวอะไรเลยนะ
ใช่เป็นคนแบบห้าวๆเป็นคนท้าทายด้วยครับผม
เรียกว่าแบบเราเตรียมตัวยังไงบ้างไหมเพราะว่าจริงมันเดี๋ยวมันก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้ว
อ๋อครับผมก็เตรียมตัวไงเราก็แบบทำการอ่านบทแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับ character ที่เราได้รับครับผมก็ว่าจะไปแบบถามปรึกษาพี่ๆด้วยที่แบบมีประสบการณ์ในการเล่นหนังหรืออะไรเงี้ยครับผมว่าแบบต้องประมาณไหนแนวไหนแล้วก็แบบ character ต้องเป็นยังไงบ้างก็แบบมีปรึกษาพี่
แต่จริงๆปีนี้ก็เรียกว่าคุณมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเนี่ยค่ะ
ๆ อ่าใช่ครับก็เป็นแบบมันเป็นช่วงเวลาที่แบบผลงานแบบว่า on air พอดีครับผมก็เลยแบบติดติดกันแต่จริงๆแบบพวกผลงานที่แบบ on air เนี่ยคือแบบจริงๆถ่ายเสร็จไปหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะมีเรื่องไหนอีกไหมที่แบบกำลังสอบอยู่จะ on air
ก็มีปีหน้าครับ เอ่อ ละครเป็นละครเรื่องปีของปีหน้าครับผมชื่อเรื่องว่าเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว
อันนี้คือเราถ่ายทำอยู่หรือว่าแบบว่าปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องไปแล้วครับแต่รอ on air ต้องประมาณแบบเกือบปลายปีหน้าเลยครับ
character เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่อง
เรื่องใหม่ที่เราจะได้รับเนี่ย
อ๋อเรื่อง
ที่เราจะ on air
โอเคครับผมก็มี เป็นคือเล่นกับริวอ่ะริวใช่ก็
อือฮึ
character ก็เป็น ดูเป็นคนเรียบร้อยเลยครับผมเรื่องนี้แต่ต้องรอติดตามว่าจะเรียบร้อยประมาณไหนครับ
อันนี้ว่าค่อนข้างขัดกับเราเพราะเราคนโซนๆกัน
ใช่ใช่ค่ะคือแบบตอนเล่นผมอึดอัดมากเพราะแบบผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเล่นจริงๆมันต้องเล่นแบบ เรียบร้อยหน่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกเกร็งครับตอนถ่ายครับ
หมายหมายความว่าไงเรียกว่าเราแบบเป็นคนพูดน้อยหรือว่าอะไรยังไง
คือจริงๆเป็นคนที่แบบพอเราเล่นซีนไหนอะเราไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยเราอยาก ออกท่าทางได้มากกว่านี้แต่จริงๆเราก็ต้องแบบหงอยใช่
อ๋อเพราะเราเป็นคนแบบ พอไปต้องปกติแบบมีมือไม้ออกมามี acting ในแต่ตัว
ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยมันเลยอึดอัดเวลาเล่นครับผม
ไม่ได้ว่าก็คือต้องแบบเป็นคนแบบ ต้องพูดช้าด้วยวะ
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ยากไหมคะ
ก็ถือว่า ยากครับเพราะแบบเป็น character ที่แบบ นิ่งไปเลยแล้วก็ดูเป็นความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำมีความคิดที่แบบ บวกมากๆเลยครับผม
ตอนนั้นที่ถ่ายทำอะมันแบบพอกับเรื่องอื่นหรือเปล่า
ก็มีครับก็ช่วงนั้นก็เจ็ดเจ็ดวัน
เห็นปะ
ช่วงนั้นก็เจ็ดเจ็ดวันเลย
เราสลับ character ไงอะมันน่าจะแบบแต่ละเรื่องมันก็มีความแตกต่างตลอดเลย
อ๋อ ก็ บางทีก็ปนๆกันบ้าง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแต่แต่แยกแยกออกครับแยกกันออก
เออ เออนี่ไงเราว่าเราจะต้องออกออกจากแบบตัวละครนั้นแบบหรือว่าแบบ มันถ่ายเป็นไงแบบเรื่องนี้สามวันแล้วก็หรือว่าสลับไปมาตลอด
ก็เรื่องมันจะเป็นแบบว่าสามวันแล้วก็สามวันก็คือเรื่องเดียวอะไรสี่วันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อยังพอมีเวลาให้แบบว่าได้การแบบบูสต์กลับมาเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
เอออย่างล่าสุดนะพูดอะไรไม่พูดไม่ได้หรอกการไปเล่นบาสกับพี่อาพี
อ๋อครับผมก็ไปมีรายการแข่งครับผมว่างก็ไปแข่งแต่ปกติเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับผม
เออ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อ่าได้แชมป์ครับก็สนุกดีครับเหมือนเราแบบ
อันนี้พี่พิงเหรอ
ก็ถ้าพี่ทิงพูดพี่ทิงก็พูดคำนี้นะจริงๆใช่
เออ เออเรียกว่าเรามาแบบมีคู่ดูโอในการเล่นกีฬาเลยเปล่า
อ่าใช่ครับเพราะเป็นสายที่แบบออกกำลังกายอยู่แล้วเวลาแบบไปฟิตเนสไปอะไรก็ไปด้วยกันส่วนมากครับผมแล้วก็คือเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นเกี่ยวกับกีฬานี่คือไปแน่นอนครับผม
เรียกว่าสนิทกับกันมากเพราะว่าแบบคือเล่นมาเริ่มต้นก็มาเป็นเขาเลย
ใช่ก็คือจริงๆสนิทตั้งแต่เป็นนักบาสแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบ อาสัมเรียนตอนอาสัมมัธยมก็ที่เดียวกันมามอกรุงเทพก็ที่เดียวกัน อยู่ค่ายก็อยู่ค่ายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแบบสนิทกัน
ไม่คิดว่าจะไปฝากมันที่ไหนหรือเปล่า
ก็ถ้ามีรายการก็ว่าจะถ้าว่างนะครับถ้าว่างว่าจะลงแข่ง
เรียกได้ว่าถ้าแบบมีโอกาสคือจะไปเป็นแบบแทบเลย
ใช่ใช่ ไม่ไม่อยากคือแบบไม่อยากทิ้งเรื่องบาสไปเพราะแบบเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบ ถนัดแล้วก็ชอบ
อืม พอเราไปแต่ละทีแบบว่าก็ได้ข่าวว่าเป็นแฟนก็ตามไปเชียร์ตลอด
ใช่แฟนๆน่ารักมากบางทีแบบเขาก็มาแบบต่างจังหวัดอะไรบ้างอะไรแบบเพื่อมาดูเราแบบประมาณชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักน่ารักมาก
อ่ะขอถามอีกเรื่องนึงเมื่อไหร่จะบอกว่ามีผลงานกับคุณให้เราได้ดูบ้างเมื่อไหร่มีผลงานกับคุณให้ดูบ้าง
อะไรนะครับ อ๋อก็เดี๋ยวมีแฟนมีตครับผมแล้วก็ติดตามรายละเอียดได้เลยครับผมช่วงนี้
ประมาณที่ไหน เดี๋ยวเราประกาศ
อ่า ต้องรอประกาศครับผมเพราะ
อ๋อ
ต้องสรุปต้องรออะไรเลย
ที่ไหนจะไปที่ไหนอ่ะ
ที่ไทยแน่นอนครับที่ไทย
เออ แล้วเรามีโชว์ยังไงบ้างไหมคราวที่แล้วก็โชว์มาเต็ม
ใช่ก็คือยังนึกภาพยังออกแบบไม่ออก
เรียกว่ามันเกือบปีแล้วว่ามี ที่แบบแฟน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
ครับผม
รอบนี้จะเต็มแค่ไหนรอบที่แล้วก็หนัก
ก็ก็ทำให้เต็มที่สุดครับผมว่าทุกคนจะชอบกันครับ
เรามีแบบในใจไหมว่าเราอยากโชว์อะไรเพิ่มไม่ spoil หน่อยเหรอ
ไม่คือผมไม่ชอบโชว์อะคือผมคิดไม่ออกจริงๆว่าจะโชว์อะไร
อ๋อ
คือเป็นคนที่แบบ
ก็ได้
performance คือแบบไม่ชอบ performance ไม่ชอบ ไปร้องเพลงไม่ชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเราไม่จะโชว์อะไรพวกพี่ดู
ใช่ไงแต่มันเวลาโชว์เออแต่มันโชว์เล่นบาสไม่ได้มันก็เลยต้องทำอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยก็เลยคิดไม่ออกว่าจะโชว์ยังไงโชว์อะไร
เออ เออ อะไรจะมีแบบทักษะอะไรเพิ่มไหมแบบอยากเต้นเพิ่มอะไรไหมจริงเขาแบบ
แต่ปิงมาสายนี้อยู่แล้วไงเขามาด้านนี้เขาถนัดด้านนี้อยู่แล้วแต่ผมแบบคนละสายเลย
มาสาย ได้จริงๆอยู่กันมาตั้งนานเขาไม่ติวอะไรเพิ่มเลยเหรอ เขาไม่ถ่ายทอดวิชาอะไรของเขาให้เราเลยเหรอ
ก็ไม่นะเพราะผมผมแบบมีสไตล์ของผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะเรียกว่าเราให้แฟนๆรอ
ใช่ใช่
ตามโอเคฝากผลงานทั้งหลังแล้วก็ที่เดี๋ยว
ครับผมก็ฝากติดตามเรื่อง The Tutor พี่วรรณมาสอนด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยนะครับผมครับ